สำหรับตัวนี้ก็เป็นเตาอบปิ้งย่างขนาด200ลิตรนะครับ ใส่อบปิ้งย่างพวกหมูพวกไก่ได้ครับหรือว่าเนื้อสัตว์ต่างๆครับ ใช้เวลาแค่ 30-45 นาทีก็สุกแล้วครับนี่ เดี๋ยวเราเบิ่งเลยครับว่าข้างในนี่เป็นอิหยังนี่ครับ ตอนนี้เรากำลังย่าง ปีกไก่กับน่องไก่ติดสะโพกครับนี่ สีฉ่ำน่ากินคักอีหลี นี่ สำหรับถังตัวนี้นะครับ สิมีรางสำหรับใส่ถ่านสองฝั่งครับนี่ รางสำหรับใส่ถ่านสองฝั่งนะครับ แล้วตรงกลางนี่น้ำมันสิหยดลงตรงกลางสิบ่โดนถ่านครับ ก็เลยเฮ็ดให้บ่มีควันมีหยังฟุ้งเข้าไป สามารถใช้ได้ตามชุมชนหรือว่าตามภายในบ้านของเราเนาะครับ บ่ต้องห่วงเรื่องควันเรื่องหยังครับนี่ นี่ครับเตาอบปิ้งย่างขนาด200ลิตรครับ